โอ้ยปลื้มปิ่มมากเนาะ
ปลื้มปริ่ม
โอ้ยน้ำตาไหลเลยทีเดียว
เธอ
<laughs> โอ้ย
หนูชอบฉากสุดท้ายเมื่อกี้
อ่าเอาเลยใช่ไหม
โอ้
คือมันรู้สึกไง
มันปริ่มอ่ะมันแบบ นางส่งพลังให้กันอ่ะรู้สึกความส่ง
เออเออเออ
เอา
อ่ะส่งพลัง
อย่าบอกว่าทั้งคลิปนะ
ไม่ไม่ไม่เออ
เอาเหรอ คือมันส่งมันแบบ ส่งความดีอะไรพลังบวกให้กันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็มันน่ารักอ่ะ
อืม เออมันเป็น energy ที่มันอบอุ่นมันแบบ
อืม
เป็น โอ้ย ฉันอยากมีประธานของตัวเองอะ
ไม่แล้วเธอก็เสียน้ำตาให้เขาทำไมเสียน้ำตาอ่ะ
เออ ไม่คือแบบว่าทำไมมันดีจังเลยอะคำที่แบบ ว่าแบบ ฉันภูมิใจในตัวเออกูภูมิใจในตัวมึงนะอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเออกูทำได้แล้วเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทมาทั้งหมดที่เราดูติดตามเขามาตั้งแต่วันแรก
เออ อืม
แล้วก็นึกถึงรีมายจริงๆว่า
อืม
วงนี้มันเกือบจะถูกยุบไปแล้วแล้วสุดท้ายก็สู้มาด้วยการ
อืม
support กันไปมาจนกระทั่งวันมาถึงวันนี้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็บอกว่าเฮ้ยกูทำได้แล้วนะอะไรเงี้ยเออมันก็มันอินอ่ะ
เออ เออนี่ก็ชอบนี่ก็ชอบ
เออ
dialogue ชอบ
อืม
พลังหรือว่าความรู้สึกที่นักแสดงส่งให้กันอ่ะเรารู้สึกว่าเออเรารับได้เรารับรู้อ่ะเออ
อืม อ่า แล้วได้เพลงด้วยอะไรที่มันบิว
ก็เลยชอบ อื ม
แล้วมันตั้งแต่มาตั้งแต่ประธานตินมานั่งอ่ะแล้วเอาผ้าเช็ดแล้วเหมือนเขาเหมือนจะร้องไห้อ่ะเหมือนเขาภูมิใจในตัวคนที่เขารักอ่ะแล้วพูดประมาณว่า
อืม อืม อืม
แบบโอ้ไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ยแบบอืม ทำไมมัน
คือกับเพื่อนอ่ะ มันก็เราก็จะแสดงออกว่าเราดีใจอีกแบบหนึ่งนะ
อ่า
กับคนที่เรารักกับแฟนเราอย่างเงี้ยมันก็จะอีกแบบหนึ่งซึ่ง moment เนี้ยเออเราจับต้องได้ว่าเออมันต้องเป็น
อืม อืม อ่า
feel นี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็มีมันมีความน่ารักตรงที่แบบ ตัวละครตินเนี่ยก็คือให้เกียรติกันมากเลยนะ
เออ
ก็คือแบบขนาดจะแสดงความดีใจคือหอมหน้าผาก เออ
เพราะว่ามันยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเวลาคือยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกัน
เวลา อืมเอาจริงปะ ตอนแรกอ่ะ การเข้าใจว่าจะจุบนะ
เออใช่
แบบฟึบฟึบแล้วก็
<laughs> คนดูก็เข้าใจว่าอย่างนั้นค่ะ
อืมนี่ก็นึกว่าจะ
อ่า
เออเขาบอกเข้าใจตัวละครนี้ว่าเออทำไมถึง
เออเออ
รอก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ต้องฉากจะคิดถึง
แต่มันเป็น moment ที่น่ารักมากเลยเนาะ
มากๆถึงกับเดี๋ยวต้องตบมือให้มาทำมวลมันดีมากเลยอ่ะ
เออ จริง
ขนาดไม่ต้องมีแบบแค่จุ๊บหน้าผากเรายังรู้สึกปิ่มเหลือเกินอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แต่ว่า ยังรู้สึกว่าเคมีของ อีกคู่หนึ่งอ่ะมันเร็วไปไหมอ่ะ
อ่า มันยัง มันเอ๊ะ
หรือเขาอาจจะแบบ flashback ให้ดูว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าเออเพราะอยู่ดีก็อ่ะกูตามไปหามึงกูดูแลมึง
เออ ว่ายังไงหรือเปล่า มัน feel เปลี่ยนแล้วเออ
เออ
ทั้งที่ตอนนี้มันแบบดู
เออมันขัดกันมาตลอดขัดแย้งกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออคู่นี้ก็เลยแบบ
เออเออเออ feel นั้น
เอ๊ะมัน
มันยังไงมันยังไงแน่
ผู้กำกับผู้กำกับกำลัง อยากเล่าเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าจะ
อืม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  หรือต้องมาขยี้ที่หลังหรือเปล่าอืม
เออขยี้ทีหลังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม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  อ่ะแต่มันก็ให้เห็นว่าเฮ้ยเขามีความใส่ใจกัน
อืม
แบบตามมาดูซิไอ้นี่มันเป็นไรก็เลยเฉลยว่าอ๋อเขาแบบ เจ็บมือ
อืม
อาจจะได้ทำมาประทับใจมั้งว่าเฮ้ยเขาแบบทุ่มเทเพื่อวงนะมันเราตัดสินเขาไปเองว่าเขาไม่ตั้งใจซ้อมอะไรเงี้ยเออ แล้วก็อุ้ยแต่ฉากที่นี่ชอบเลยอีกฉากหนึ่งก็คือฉากที่นั่งคุยกันตอนในโรงเรียน
เออ
อ่า
เอาจริงฉากนั้นสวยนะ
ฉากสวย
สนามไอสนามบาสใช่ไหม
เออแล้ว dialogue แล้ว message ที่เขาสื่อก็ดีมาก
อืม
ที่นั่งตัดสินใจกันว่าเอ้ยมึงวันนี้มันสำคัญมากอ่ะมึงต้องมาฟังนะเพราะกูอยากให้มึงมาฟัง
อืม อยากให้มึงมาฟังอืม
แล้วนี่ก็พูดไปว่ากูคงจะไปไม่ได้ถ้าได้สิ่งนั้นน่ะปกติเราอาจจะได้เห็น dialogue แบบ ไม่ได้นะมึงต้องมาแบบมันสำคัญกับกูมากอะไรเงี้ยแต่เขากลับพูดว่า
อืม เออ
ก็ไม่เป็นไรไปตามความฝันอืม
ไม่เป็นไรความฝันเออความฝันของมึงก็สำคัญ
อืม
เออ
มันเหมือนต่างคนต่าง support ความฝันกันอ่ะคือ่รู้แหละว่าแววตามันแอบผิดหวังว่าเอาเหรอแต่ไม่เป็นไร
ใช ไม่เป็นไร
มึงก็มีความฝันของมึง
เออกู จะเข้าใจมันดูเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
อืม เออ
เออมันดูมีความคิดแบบผู้ใหญ่แบบรักกันเหมือนผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ แล้วมันเลยทำให้มวลของการรักกันของสองคนเนี่ยมันไม่มีเรื่อง toxic อ่ะ
เออ
มันต่างคนต่างเป็น support ให้กันแล้วกัน
จริง
เออทำไมมัน message มันดีจังเลยอ่ะ เนาะ
คนเขียนบท ถือว่าโอเคเลยนะพยายามที่จะแบบว่า
อืม
เขียนแต่ เขียนแต่ในมุมดีๆอ่ะ
อืม
อืม
เหมือนกับฉากสระว่ายน้ำด้วย
อืม
ก็เมื่อคนหนึงอารมณ์ร้อนคนหนึงก็ต้องคอยแบบปลอบประโลม
เออ
ว่าทำให้อีกฝ่ายเย็นขึ้นส่วนการผลักตกน้ำซะเลย
เกลียดเดี๋ยว
แล้วอินบอกว่าแม่มาหนูต้องหลบในน้ำนะลูก
หนูต้องเลยนะหลบจริง ถือว่าจะเป็นคนเขียนบทหรือเปล่า
เออ
เออ
จะอยู่ในทีมนั้นหรือเปล่า
เอออาจจะไปอยู่ในทีมนั้นหรือเปล่า
เออ เออทำไมคนเขียนบทเขาทำได้ละมุนจังเลยอ่ะแบบ จนทำให้แบบ เราอยากดูแล้วอยากมีแฟนอะ
ใช่ไหม
<laughs> เป็นไหม
ทำไมตอนมัธยมถึงไม่มีคนมาตามทำดีกับเราแบบนี้บ้างวะ
อืม ทำไมคน คนนี้ว่าแสนดีขนาดเนี้ย
เออ
ประธานตินเนี่ย
เนาะ
เขามีแต่ความรู้สึกดีๆที่แบบมอบให้ ตั้งแต่แบบอ่ะเรา remind ถึง EP แรกที่ตั้งแต่เขาแบบว่า อ่ะมึงไปทำตามความฝันของมึงเถอะ
อืม
แบบไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้ถึงตรงนี้กูจะมีความสุขก็ตามที่มึงไม่ได้ที่มาได้มาเล่นด้วยกันเลยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่มึงกลับไปดีกว่า เออเขามีแต่เรื่องที่แบบ อยากเห็นที่คนรักที่เขามีความสุขอะ
อ๋อไอตอนที่นั่นใช่ไหมตอนที่เออเออเออ
มาทำงานที่คาเฟ่อะอืม ดีอะ เนาะมันมีแต่มวลอะไรดีๆ
เออทุกคนชอบฉากนี้ฉากไหนบ้างช็อตไหนบ้างในฉากนี้ EP นี้
แบบ เออ ไหนไหนลองเออไหนลองเล่าให้ฟังแม้แต่ตอนนั้นน่ะที่นี่บอกว่านึกถึงอันนึงอ่ะคือ
อืม
ประธานเนี่ยเขาจะมีความแบบว่าแอบหึงแอบหึงซาว แล้วเพื่อน
แต่พยายามจะบอกว่าตัวเองไม่หึงนะ
ไม่หึง
แต่กูไม่ได้หึงกูเป็นผู้ใหญ่กูเป็นผู้ใหญ่มากกูจะไม่แบบว่าเออ
อืม แต่อาการออกมา <laughs> แล้วเพื่อนก็มาปั่นว่า
เออ
เพื่อนเพื่อนเป็นแนวขี้โมโนเหมือนกันแล้วเวลามาพูดก็ใส่ feel
อืม ใส่ผงชูรสมากอีดอกอีเพื่อนก็คือเห็นแค่10มึงพูด100งงมาก
แต่นี่ที่นี่ตลกก็เพราะว่ามันกลับมา relate กับชีวิตจริง
ทำไม
<laughs> ของเจมีไนน์โฟร์ทอ่ะ
ทำไม
แล้วเขามี feel เหมือน เจมีไนน์อ่ะชอบพูดว่าทำไมโฟร์ทน่ะสนิทกับสตางค์ ก็คือซาวในเรื่องจริงอ่ะ
เออ
ชื่อสตางค์
เออ
<laughs> เหมือนแบบแอบงอน
ก็เป็น feel ว่าทำไม เราเป็นคู่พระนางด้วยกันนะทำไมถึงไม่ติดกับรักเรามากกว่าอย่างนี้หรอ
เอ อทำไม เออแบบประมาณว่าทำไมบางทีเธอก็แบบคนนั้นนะมันแบบอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
<laughs> จริงแล้วแบบเหมือนกับ อย่างตอนไปญี่ปุ่นน่ะตอนไป
อืม
มีแฟนที่ญี่ปุ่นน่ะ สตางค์กับโฟร์คือเขาตัวติดกันมาก
เออ
เราเจมีไนน์ก็จะมาถามว่าทำไมไปไหนกันไปทำอะไรกันคุยอะไรกันอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบมันตลกดีมันเหมือน
เป็น feel เธอต้องสนิทกับฉันมากกว่าอย่างนี้หรอ
เออ แบบ มัน เหมือนตอนที่ไปรายการเปรี้ยวปากอ่ะ
เออ
แล้ว โฟร์พูดขึ้นมาว่าที่เขาถามว่าคุณติด skinship กับเจมีไนน์คนเดียวหรือเปล่า เจมีโฟร์บอกว่าใช่กับเจมีไนน์ แต่เจมีไนน์พูดว่าไม่จริงกับสตางค์คุณก็เป็นแบบนี้
จริง อ่ะ ก็คือหึงออกนอกจอเหรอ
<laughs>
คือนอกจอก็หึงเพื่อนอย่างนี้หรอ
เพื่อน
เออเธอต้องสนิทกับฉันที่สุดอย่าไปสนิทกับคนอื่น
มันอาจจะไม่ feel อาจจะไม่ใช่ feel หึงแต่ feel ห่วงเพื่อนอ่ะห่วงว่าแบบ
เออ ฉันอยากเป็นคนสำคัญที่สุด
อะไรประมาณอย่างนั้นมันมีนะในชีวิตจริงอ่ะว่า
มีมีมี
เราอยากเป็นเพื่อนสนิทคนนี้ที่สุดอะไรเงี้ยแบบเวลาคนสนิทสนิทกว่าก็จะรู้สึกว่า
อืมอืมอืม หน่อยละ
นอยอะไรอย่างเงี้ย
เออเข้าใจ feel
<laughs> มันก็เลยแบบเออมันตลกอ่ะเพราะมันเหมือนกับในซีรีส์
เออ
<laughs> ตัวละครอะไรมันตรงกันพอดีอะไรเงี้ยอืม อ่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมวันนี้
แม่เมย์
ไม่มีเนาะความประทับใจโดยมวลรวม
อืม
ก็ยังดีงามเสมอต้นเสมอปลาย
แล้วไอ้เรื่องหลายคนอาจจะไม่ชอบใจนั่นนะ
หืม
ที่ติน ที่ตินหนี
อ๋อ
<laughs> ไม่
อ๋อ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 
แต่เรารู้สึกว่า เออ
แต่เหตุผลที่เขาให้มาอืม
ความคิด ความคิดในวัยนั้นน่ะ
อ่าก็จริง
มันก็คงจะเป็น feel นี้แหละ
เออ
คือถ้าเป็นเราในวัยเนี้ย
อืม
เราก็อาจจะไม่ไปดูแฟนนะ
อืม
เราก็อาจจะต้องเลือก
อ่า
ฝั่งนั้นมากกว่าเพราะด้วยความที่ดิวมาแล้วอะเนาะแต่ว่าด้วยความเด็กณ
อ่าแต่เรา อืมอืม
ตอนนั้นเราก็พอจะเข้าใจว่าเออ
แต่เราต้องตัดสินด้วยเลนส์ของใบนั้นด้วยอืม
วัยนั้น วัยนั้นเขาก็จะเห็นเรื่องแบบเนี้ยสำคัญที่สุดแล้วในชีวิตเขา
อืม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  แต่ตอนนี้คือถ้าเป็นแม่เนี่ยแม่งงนะ
ก็พอจะเข้าใจ อาจจะวีนนะแม่กลับบ้านเราจะมีวีนนะ
ต้องคุยกันแล้วนะ
อืมคุยกันแล้ว
หรือว่า
พอมันเป็นหน้าเป็นตาของแม่แม่อุตส่าห์เชิญมา
<laughs> แม่ต้องเกิดการตั้งคำถามแล้วนะตอนนี้ว่า
เออ
วงดนตรีนั้นมันสำคัญกับลูกฉันยังไง
สำคัญกับเออทำไมลูกถึงเขาคงเข้าข้าง
ต้องขนาดนั้น
เออ
อืม แล้วลูก
แม่อาจจะเอะแล้วนะ
แล้วแม่ก็ลูกเหมือนว่าอยู่ในรูปในกรอบในรอยตลอด
อืม
ไม่เคยออกนอกลู่นอกทาง
เออทำไม
มันเพราะอะไร
เออ
อ่า มันต้องเริ่มแล้วล่ะมันต้องมีอะไรแล้วล่ะ
เออเหรอ
มันต้องเริ่มแล้วไหม
แม่อาจจะต้องสงสัยอะไรแล้วใช่ไหม
อืม
ใน EP หน้าใช่ไหม
ต้องแล้วแหละ
ต้องรอดู
โอเคงั้นก็ติดตามชมในตอนต่อไปแล้วก็อย่าเช่นเดิมนะคะชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆ
โอเคค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นกำลังใจให้เราสองคนบ้าไป
บ๊ายบาย
สำหรับ recap นี้ก็ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ